มามามือเดียวข่อยว่าแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย ไปปลาหนึ่งมันก็บ่ได้ปลาหนึ่งโอ้ย เรือมกถูกใจเด้ ไปขึ้นนายเจ้าเถ เมื่อวานนี่ก็ว่าสิแวะมาอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าอัน ไปพ่อเห็ดปวก ข้าแต่เก็บเห็ดปวกมันก็ คำที่เนาะก็เลยบ่ได้มาจ้ะ โอ้ เสียดายเด้ บ่แม่นตะมงนี่เด้อจ้ะพุ่นเน่าทิ่มก็มีฝนตกแห้งคัก กลางคืนจ้ะ ฝนตก ดอก จูมกับบัวเรือไหายเพิ่นคือสิเกิดแต่เช้าว่านล่ะจ้ะ โอ้ เงือดหลายพุ่นโอ้ยมันจะโคจะเคอยู่ในป่าพุ่นเน่าถิ่มกับแสนเกือหนึ่งพี่น้องเอ้ย เรือหมุกถูกใจแท้ บ่ได้หยังดอก ได้แตะขา โอ้ย พี่น้อง เหลือใจเด้ มาแต่เมื่อวานยามเช้าแล้วก็แล้ว ฝนมันตกค่ะเบิดมือ เพราะอันบายมาเพิ่นค่ายแน่ก็เลยไปหน้าว่าซั่นไปเมืองงัว ไปพ่อเฮ็ดปวก <laughs> บ่ได้แวะทางนี้ซ้ำโอ้ย วาสนาข่อยเด้ พอตะของเขา อืม อันนุ่มๆก็บ่จงไว้ให้ข่อยเนาะพี่ นอนอึ้งนิ่งอ่างมางอยู่พี่พี่น้อง นี่มาทุกมือเพิ่นบ่เกิดเด้อจ้ะ พี่ เงือดหลาย ความโสภาของเพิ่น โอ้ยน้องถาก จอบกินนะคุณถาก อืม ไปกินดอกงามสำเนี่ย จักเลือกกินเนาะถากกระได ได้แต่เห็ดเถาเต็มกระตาละมัน ดอกบานน้องก็เต็มไว้แล้ว โอ้ยเน่าทิ่มพี่น้องเอ้ย เป็นเป็นเสือซะ โอ้ย จุ่มหนึ่งพี่น้อง โอ้โห คักหลายเนาะ เอาไร ยิบซื่อๆกับไปละจ้ะ นี่ฝนตกเบิดคืน ก็นักน้ำสันแล้ว จับซื่อๆเพิ่นก็อ่อนเพิ่นแช่น้ำอยู่เบิดคืน สิเย็นเนาะเจ้า โอ้ ติดกระตาเลยพี่น้องนี่ อะเนี่ย ต้องเอาดอกมันคว่ำลงด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่า มันจะเปื้อนดินเนาะ กีบมันล้างยาก จ้ะ โอ้ย เห็ดรังเหลี่ยพี่น้อง ดอกใหญ่โพดโพ เห็ดช่วงนี้แก เห็ดดินเห็ดดอนบ่ค่อยออกพี่น้อง เป็นอีหยังบุ ส่วนมากจะออกเห็ดเผิ่งหลายจ้ะ เผิ่งเกือบทุกชนิดเพิ่นออกแต่ว่า ต้องไปป่าเนาะ ป่าที่เพิ่นเคยออก ป่าเพิ่นบ่ออกเพิ่นก็คือบ่ออกจ้ะ อันนี้บ่ค่อยได้ไปจ้ะหลังจากมื้อนึง ไปเก็บแล้วก็บ่ได้ไปจ้ะ ไม่ได้ไป เราก็เลาะป่า แถวไกลๆบ่ไปไกลจ้ะ เพราะว่า เขาป่าถ่ายคลิปแล้วก็ ไป เฮ็ดไร่เฮ็ดนาจ้ะไปดำนา โอ้ออกหลายอยู่ทางพี่จ้ะ ออกหลายอยู่ เฮ็ดหลังแหล่จ้ะ โอ้ยคุณยุงก็ได้ โอ้ย ให้ได้เก็บเป็นหมู่นะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่ง ถือน้ำฝนด้วยจ้ะฝนตกหลายเนาะค่ะ เพิ่นก็สิบ่แดปานใดเพิ่นก็สิสีขาวออกจังซี่เลยจ้ะ ดอก ตรงนี้ใช่หรือเปล่า หันกล่องวับหลุดพี่น้องก็โอ้ย ตาลายอีกแล้วไม่ไงนี่ โอ้อยู่ทางโน้นเห็นอยู่หลายดอกพี่น้อง เก็บฟังนี่ก่อนจ้ะ อ๋อ นี่ก็อร่อยเหมือนกันเลยจ้ะ หลังเล่ของเรา แกงแซ่บคืออย่างนี้จ้ะ นอกจากเห็ดย่างก็เห็ดนี่แหละจ้ะ แต่ดอกเพิ่นจะอ่อนกว่าเห็ดย่างนะคะ ฝั่งนี้ได้เท่านี้ ใส่ตะกร้า ใหญ่มาก เล็กน้อยแน่ละค่ะ อีพวกเครื่องกระตาหน่อยของเฮาล่ะ ขยันหากับขยันใดจ้ะพี่น้อง โอ้ยอยู่ในปลานี่ ใช่หรือเปล่าเนี่ยดอกหนึ่ง โอ้ยอันนี้เท่าละพี่น้องเขาเอาแล้ว แก่มากเราก็ไม่เอานะคะ ไว้ให้เป็นเชื้อ สามไม้ไปเอาคนพี่น้องนั่งเป็นเห็นสามดอก ป่าเราก็เงียบสงัดนะคะวันนี้ คนไม่ค่อยมีเพราะว่า ก็วันเสาร์อยู่เดียจ้ะ แต่ส่วนมากก็จะหยุดกันวันอาทิตย์เนาะ วันเสาร์ถ้าเฮ็ด ออกเขาก็มาคือเก่าค่ะเฮ็ดบ่ค่อยออกเขาก็บ่ค่อยมา มาแล้วก็ไม่ได้ เขาก็ไม่อยากมา ส่วนเรานี่ เลาะเป็นประจำค่ะ ได้หน่อยได้มากอย่างหน่อยตอนเช้าขอให้ได้เข้าป่าจ้ะ มาสำรวจซะก่อนมีบ่มีกะสร้าง ขดอกหนึ่ง เพิ่นได้ออกเพิ่นก็ออกเป็นหมู่จั่งสิล่ะค่ะเฮ็ดนี่ แล้วแต่ว่า อันใด สุดใดเพิ่นสิออกหมู่หน่อยหมู่ใหญ่เนาะจ้ะ อันนี้ถือว่าหน่อยอยู่จ้ะ เพิ่นออกเป็นหมู่อีหลี พุ่นละจ้ะได้เต็มกระตา อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ ได้ประมาณเกือบครึ่ง นี่อันนี้แหล่คักอยู่พี่น้อง เห็ดหลังแหล่เหมือนกันจ้ะ อืม แหล่คัก แหล่คักคัก ออกหน่อยพี่น้อง ออกน้อยหน่อย ปกติเพิ่นจะออกเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เด้อจ้ะ ปีนี้ หาเห็ดบ่ค่อยอยากสวงปานใดจ้ะ เห็ดคือเห็ดเฮาบ่อยากให้เกิดเพิ่นเพิ่นเกิดนะจ้ะ เห็ดเฮาอยากให้เกิดเกิดนิดเดียว เก็บรอบเดียวแล้วก็เบิดไปเลยจังซี่จ้ะ จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิได้ซ้ำนี้ละค่ะเห็ด หลังแร่ของเราเนาะจ้ะ พอแกงค่ะได้เครื่องกระตาอยู่จ้ะ ก็ ฝากไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมด้วยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ